你好大家好สวัสดีค่ะวันนี้พบกับเราซือบิวอีกแล้วนะคะ กับวิชา汉语课ก็คือภาษาจีนนั่นเอง เกี่ยวกับจงเหวินนะคะ数字ก็คือตัวเลขภาษาจีนนั่นเองนะคะ มี一二三四五六七八九十ใช่ไหมคะทีนี้เรามาฟู่สีอีกหนึ่งรอบนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราซื้อก็มีแบบฝึกหัดให้เขียนตัวจีนเพื่อที่จะอะไรคะ ให้หนูได้ใช้มือนะคะ ในการอะไรคะ ข้อมือในการฝึกเขียนตัวอักษรจีนนั่นเองนะคะอ่ะอีกรอบนะคะฟู่สีอีหนึ่งเออสองสามสาม四สี่五ห้า六หก七เจ็ด八แปด九เก้า十สิบสัปดาห์ที่แล้วเราซื้อก็ให้เขียน一二三四五六十สิบนั่นเองนะคะอ่าทีนี้อ่านะคะ เราได้เรียนหนึ่งถึงสิบการนับตัวเลขจบไปแล้วนะคะ และเราซื้อก็ยังมีตัวเลขที่ต่อยอดได้อีกนะคะอ่าทีนี้เรื่องตัวเลขของเราเกี่ยวกับอะไรอ่ะไปเรียนกันเลยค่ะ เนื้อหาใหม่ของเราวันนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับชิงชีชิงชีชิงชีก็คือสัปดาห์นั่นเองนะคะชิงชีสัปดาห์ สัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันนะคะชิงชีสัปดาห์你们跟老师读อ่านตามเราซื้อนะคะชิงชีชิงชีสัปดาห์ชิงชีสัปดาห์อ่าทีนี้สัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน วันแรกก็คือชิงชีอีชิงชีอีวันจันทร์再说一遍星期一วันจันทร์นะคะ你们跟老师读ฝึกออกเสียงตาม老师星期一วันจันทร์星期一วันจันทร์ ต่อไปวันที่สอง星期二星期二 วันอังคาร 星期二 วันอังคาร อีกรอบนะคะ 星期二 วันอะไรคะ อังคาร เอาใหม่ เริ่มใหม่ 星期 สัปดาห์ 星期一 วันจันทร์ 星期二 วันอังคาร ต่อไปวันที่สาม 星期三 星期三 วันพุธ 星期三 วันพุธ อ่า你们跟老师读读一遍星期三星期三 วันพุธ อ่าทีนี้เราเริ่มใหม่หมดเลยนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์ 星期 สัปดาห์ 星期一 วันจันทร์ 星期二 วันอังคาร 星期三 วันพุธ ต่อไปวันที่สี่ 星期四星期四 วันพฤหัสบดี再说一遍星期四星期四 วันพฤหัสบดีอ่ะที่นี่ไล่มาใหม่ตั้งแต่สัปดาห์ 星期 สัปดาห์ 星期一 วันจันทร์ 星期二 วันอังคาร 星期三 วันพุธ 星期四 วันพฤหัสบดี ต่อไป 星期五星期五 วันศุกร์再说一遍星期五 วันศุกร์ อีกรอบนะคะ 星期五 วันศุกร์อ่าทีนี้ไล่มาตั้งแต่สัปดาห์เลย 星期 สัปดาห์ 星期一 วันจันทร์ 星期二 วันอังคาร 星期三 วันพุธ 星期四 วันพฤหัสบดี 星期五 วันศุกร์ ต่อไป 星期六星期六 วันเสาร์ 星期六 วันเสาร์再说一遍นะคะ 星期六 วันเสาร์อ่ะที่ไล่มาตั้งแต่วันแรกเลย 星期 สัปดาห์ 星期一 วันจันทร์ 星期二 วันอังคาร 星期三 วันพุธ 星期四 วันพฤหัสบดี 星期五 วันศุกร์ 星期六 วันเสาร์ ต่อไปสุดท้าย 星期天 วันอาทิตย์ 星期天 วันอาทิตย์ 再说一遍星期天วันอาทิตย์อ่ะทีนี้เริ่มใหม่นะคะ星期สัปดาห์星期一วันจันทร์星期二วันอังคาร星期三วันพุธ星期四วันพฤหัสบดี星期五วันศุกร์星期六วันเสาร์星期天วันอาทิตย์ ทีนี้เราซื้ออ่าเป็นไงบ้างคะกับเรียนสัปดาห์ภาษาจีนชิงชีสัปดาห์มีเจ็ดวันก็คืออะไรคะชิงชีเทียนวันอาทิตย์ชิงชีอีวันจันทร์ชิงชีเออวันอังคารชิงชีซานวันพุธชิงชีซื่อวันพฤหัสบดีชิงชีอู่วันศุกร์ชิงชีลิ่ววันเสาร์ใช่ไหมคะเป็นการนับอะไรคะสัปดาห์ชิงชีวันนี้ก็จะอะไรคะเกี่ยวกับสัปดาห์เป็นการนับให้หนูรู้จักว่าอ่ะสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันภาษาจีนเหมือนกับภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนนับยังไงนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะเราซื้อก็มีเพลงเกี่ยวกับชิงชีเกอให้หนูได้ฟังนะคะอ่ะไปฟังกันเลยค่ะจบเพลงนี้เราซื้อก็กล่าวคำว่าบ๊ายบายใจเจี้ยนนะคะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะตอนเปิดเทอมนะคะบ๊ายบายใจเจี้ยนค่ะ
星期天，星期一，星期二，星期三，星期四，星期五，星期六。星期天，星期一，星期二，星期三，星期四，星期五，星期六。啦啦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 ！你看，你看，一个星期有七天。星期天，星期一，星期二，星期三，星期四，星期五，星期六。星期天，星期一，星期二，星期三，星期四，星期五，星期六。
啦啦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 ！你看，你看，一个星期有七天。